สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะครับผมอ่ะ ฝากถึงทุกค้าลูกค้านะครับทุกคนนะครับ ที่เชื่อมั่นใน Bike Nice Shop นะครับผมมีลูกค้าบางคนทักมานะฮะ ก็ บอกว่าพี่สนใจรถคันนี้นะครับพี่นะครับ ผมก็เรียกเงินจองไปนะครับทุกคันจองแค่ สามพัน บาทนะครับผมจองแค่ สามพัน บาทนะครับ วันคันไหนที่ฟรีดาวน์นะครับผมวันไปส่งรถผมก็คืน สามพัน บาทนะครับไม่ต้องเสียสักบาทนะครับผม แต่ลูกค้าต้องจองก่อน สามพัน บาทนะครับถ้าไม่จองไฟแนนซ์จะไม่ไปเซ็นนะครับผม ไฟแนนซ์จะไม่เข้าไปเซ็นนะครับผมก็มีลูกค้าบางคนนะครับทักมาพี่จะโกงผมหรือเปล่านะครับ เออผมจะโกงพี่เหรอ <laughs> พี่ไม่พี่ไม่ไว้ใจผมเลยครับผมผมมีหน้าร้านผมมีเพจ ผมมี YouTube นะครับถ่ายหน้าตัวเองขนาดนี้ <laughs> ผมจะโกง <laughs> โอเคนะฮะก็แล้วแต่นะครับผมก็แล้วแต่นะก็ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะครับที่เป็นลูกค้า ที่มาเป็นลูกค้า ของ Bike Nice Shop นะครับผมวันนี้เข้าใหม่หนึ่งคันแล้วนะ วันนี้เข้าใหม่หนึ่งคัน คันนี้เนี่ยลูกค้าถามหาเยอะนะครับเพราะว่า แซด สี่ร้อย จาก Bike Nice Shop เนี่ยสวยมากนะครับผมคัดสภาพสวยๆเลยนะ สวยจริงคันนี้ก็สวยจริงไม่ไม่เยอะนะครับผมกุญแจสองดอก book service ครบคันนี้ใช้เงินออกรถนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจบเลยนะครับดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ผ่อน สองพันเก้าร้อย กว่าๆได้แค่สี่ร้อยไปนะครับผมประหยัดกว่ามือหนึ่งแสนนึงอะนะครับเกือบแสนนะครับเงินสดคันนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทแค่นั้นนะครับจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เงินสด หนึ่งแสนเก้าพัน บาท คันนี้มือหนึ่งอยู่ สองแสนหนึ่ง ประมาณนี้ สองแสนหนึ่ง เพราะตัวนี้เป็นตัว เอส อี นะครับอยู่ สองแสนหนึ่ง ประหยัดไปเลยครับแสนหนึ่ง ได้รถสภาพแบบนี้ รถมือเดียว รถผู้หญิงขับด้วยสภาพจะเป็นยังไงไปดูฮะ สวัสดีครับผม Bike Nice Shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop นะครับผมอ่ะ นะ เข้าแล้วนะใครที่ตามหานะครับผมใครที่ตามหา แซด สี่ร้อย ต้องเป็นตัว เอส อี เท่านั้นนะครับผม <laughs> ถ้าไม่ใช่ตัว เอส อี เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหขายยากจริงนะ เอส อี มันสวยนะเพราะมันแต่งมาจากโรงงานแล้วนะครับมันสวยนะครับสีก็สวยนะครับมีของแต่งมาจากโรงงานก็สวยๆเลยนะครับผมคันนี้จะเป็น Kawasaki แซด สี่ร้อย เอส อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมปี สองพันสิบเก้า เลยนะ คันนี้ใช้เงินออกรถอย่างที่ผมบอกครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผ่อนอยู่ สองพันเก้าร้อย กว่าโคตรถูกนะผ่อนแค่สี่ปีนะของผมส่วนมากผ่อนสี่ปีหมดเลยนะครับผ่อนแค่ สองพันเก้าร้อย กว่าใช้เงินออกรถเยอะหน่อยแต่ว่าผ่อนโคตรถูกนะครับผม ประหยัดกว่ามือหนึ่งเกือบแสนนะเอาง่ายๆเกือบแสนแล้วสภาพเป็นแบบนี้เราไปดูกันนะครับผม นะ สวยกิ้งนะให้ดูรายละเอียดนะครับผมนี่สวยกิ้งเลยนะครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นยางหน้าหลังยังเป็นยางเดิมจากโรงงานนะครับผ้าบงผ้าเบรกอะไรเต็มนะครับจานเบรกเต็มนะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผม เครื่องใสกิ้งนะครับ อ่ะดูให้ดูรายละเอียดแล้วกันนะฮะ แซด สี่ร้อย เนี่ยผมว่าเอาตรงนะผมว่ามันใช้ดีกว่า แซด สามร้อย นะครับผม ระบบเครื่องระบบไฟอะไรก็ผมว่าผมว่าดีกว่า แซด สามร้อย แต่ว่า คนส่วนใหญ่ก็ชอบ แซด สามร้อย มากกว่านะ โชคดูโชคหลังครับใส่กิ้งนะครับแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะ ท่อเดิมจากโรงงานนะครับผมยางหลังเป็นยางที่จากโรงงานนะ ยางหลังจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรกเต็มนะฮะจานเบรกเต็มๆนะครับผม ท้ายเดิมจากโรงงานคือคันเนี้ย ผู้หญิงขับอะครับซื้อมาเนี่ยไม่แต่งนะครับเดิมจากโรงงานทั้งคันนะทั้งคันเลย โซ่สเตอร์ก็ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงานดูสเตอร์ ใส่กิ้งสเตอร์ใสมากนะครับใสจริงดูเครื่องฝั่งนี้ ใส นะ รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะเบาะสวยๆชุด สีข้างหลังก็สวยๆนะโอเคนะครับ คันนี้เป็น แซด สี่ร้อย เอส อี ต่างจากตัว standard ยังไง ชิลแต่งมาจากโรงงานนะครับผมกาดหม้อน้ำแต่งมาจากโรงงานกันล้มจากโรงงานนะครับผมไฟเลี้ยว ก็เป็นไฟเลี้ยวที่แต่งมาจากโรงงานมีเฉพาะ เอส อี เท่านั้นนะครับมีเฉพาะ เอส อี เท่านั้น ประมาณนี้อกล่าง จากโรงงานนะอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างตัว Standard กับตัว เอส อี นะ แตกต่างกันก็เยอะครับพอแต่งมาจากโรงงานแบบนี้ก็สวยเลยนะครับสวยเลยนะสวยเลย ประมาณนี้นะครับผมสวยๆเลยนะสวยๆเลย แล้วก็มีมีสติ๊กเกอร์กันรอยจากโรงงานนะเป็นของ เอส อี นะครับผมแต่งมา สวยไม่สวยขนาดไหนอะคำเตือนยังอยู่นะครับป้ายข้อควรระวังยังอยู่ครบ นะผมเดิมทั้งคันสนิทน็อตใสกิ้งกิ้ง คนที่ซื้อ แซด สี่ร้อย จาก Bike Nice Shop จะรู้ดีนะครับใสขนาดไหนนะ มาพร้อมกับกุญแจสองดอกอีกดอกหนึ่งยังอยู่ในซองนะครับผมกุญแจสองดอก book service ครบรถบ้านมือเดียวนะครับผมพรบภาษีหกเจ็ดต่อให้เรียบร้อยไม่หมื่นห้า อืมหมื่นห้านะครับหมื่นห้า โอเคมาสตาร์ทเครื่องกัน สวยมากนะคันนี้สวยมากเลย ระบบไฟทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันโดย Bike Nice Shop นะครับผมคัดสภาพโดย Bike Nice Shop ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะฮะ สภาพแบบนี้เลยนะ ใครที่ถามหาอยู่ แซด สี่ร้อย เข้าแล้ว รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนจาก Bike Nice Shop นะครับผม โอเค สวยจริงนะคันนี้สวยจริงนะรถผู้หญิงใช้ด้วยนะครับผมถนอมมากนะถนอมมาก ยุงไม่ให้กัดเลยทีเดียวถุยไม่ใช่ โอเคนะ อ่ะสวัสดีสงกรานต์ด้วยนะครับผมใกล้ถึงเต็มทีแล้วนะฮะสงกรานต์ใกล้มาแล้วนะครับผม ก็ ฉลองอย่างพอสมควรนะครับขับขี่ปลอดภัยเมาไม่ขับนะครับผมเมาไม่ขับนะ ขับขี่ปลอดภัยนะผมทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายคลิปนี้นะครับอ่ะบอกก่อนเลยครับคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งนะครับผมศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่งหรือจะแอดไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับผม คันนี้จะเป็น Kawasaki Z สี่ร้อย SE ปี สองพันสิบเก้า นะครับพร้อมใช้สุดๆสวยสุดๆเลยรถบ้านมือเดียวนะครับผมผมฝากทิ้งท้ายคลิปนี้ด้วยนะครับผม มือใหม่ที่หัดเล่นบิ๊กไบค์นะครับหัดขับบิ๊กไบค์นะครับไม่ว่าตั้งแต่กี่ซีซีก็ตามนะสามร้อยซีซีขึ้นตามก็โอเคผมก็ถือว่าเป็นบิ๊กไบค์นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับในการ เริ่มเล่นบิ๊กไบค์คือ การขับขี่นะครับผมต้องมีพื้นฐานในการขับขี่ มานิดๆหน่อยๆเคยขับหนึ่งร้อยห้าสิบมาแล้วนิดๆหน่อยๆนะครับมีประสบการณ์ในการขับรถคลัตช์มาแล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีประสบการณ์นะครับผมแนะนำยังไม่ต้องออกนะครับลองไปฝึกก่อนนะครับลองไปหัดขับก่อนนะครับเพราะว่า คือทำไมผมถึงพูดนะเพราะว่าลูกค้าผมหลายคนเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าบางคนในขับรถคลัตช์ยังไม่แข็งเลยนะครับผมเคยเจอนี่หนักสุดเลยนะครับขัด ยังไม่เคยขับรถคลัตช์มาก่อนเลยนะครับรถที่มีคลัตช์ยังไม่เคยขับเลยนะครับขับแต่ออโต้นะครับผมขับแต่ออโต้พวกร้อยยี่สิบห้าร้อยห้าสิบนะครับอยู่ดีๆขึ้นมาสามร้อยรถมีคลัตช์เลย แนะนำนะครับแนะนำนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยากขับบิ๊กไบค์นะครับควรฝึกหัดขับให้คล่องในระดับหนึ่งก่อนนะครับค่อยขับนะครับค่อยมาซื้อค่อยมาออกนะครับผมว่าน่าจะปลอดภัยกว่า นะผมโอเคทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับผมโอเคนะใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับผมก็ โอเคฮะสภาพสวยแน่นอน Bike Nice Shop ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีสงกรานต์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ